สวัสดีค่ะ มาพบกับบิวอีกแล้วนะคะ ในช่อง Ford บิวมินิ Channel นะคะ วันนี้นะคะบิวจะมารีวิวในตัวของ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus สี่คูณสี่ สิบ สปีดนะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ Bi-Turbo ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีด เป็นเกียร์แบบใหม่นะคะ เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ที่ Ford เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ในการขับขี่มากขึ้นนะคะ ให้กำลังสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ วันนี้มาแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ ตัว VICTOR นะคะ เป็นชุดแต่งกันชนหน้านะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าสามดวงด้วยนะคะ ในตัวชุดแต่งนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ มีกล้องหน้านะคะ ยังใช้กล้องหน้าได้อยู่นะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมี เป็นตัวล้างตัวกล้องนะคะ เห็นไหมคะ รูเล็กๆตรงนี้ เผื่อตัวกล้องเป็นคราบเนี่ยเราสามารถกดล้างได้ด้วยนะคะ ก็จะมีตัวกระจังหน้านะคะ กันชนหน้านะคะ เป็นของ VICTOR นะคะ ในส่วนของไฟ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ตัวไฟ Daytime นะคะ จะเป็นตัว C Cam แบบนี้นะคะ ในตัวของไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยเพื่อความสวยงามนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ จริงๆตัวนี้เซ็นเซอร์เนี่ยมีเป็นรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะคะ ให้มาเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ล้อนะคะของตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ในส่วนของยางเนี่ยเราให้มาเป็นกู๊ดเยียร์เลยนะคะ จะเป็นตัว สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ในขนาดของล้อก็จะมีโลโก้ Ford สวยงามเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ เกตนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของ Bi-Turbo นะคะ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเทอร์โบคู่นะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้วย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีตัวไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยว แล้วก็กล้อง สามร้อยสิบองศานะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟส่องด้านข้างรถมาให้ด้วยนะคะ กุญแจของเราจะเป็น keyless นะคะ เราสามารถที่จะเปิดประตูจากด้านที่จับประตูได้เลย ส่วนที่แถมให้เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวราวหลังคานะคะ สีเงิน ในส่วนที่เราเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้ Everest นะคะ ขนาดใหญ่ สีโครเมียมนะ กล้องหลังนะคะ จะอยู่ใต้โลโก้เลย แล้วก็กันชนหลังนะคะของ VICTOR กันชนหลังเนี่ยก็จะเป็นเป็นท่อคู่มาให้แล้วนะคะ ด้วยความที่รถคันนี้เนี่ยเป็น สี่คูณสี่นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะปรับโหมดได้อีกด้วยนะคะ เป็นหกโหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะเจอกับตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังนะคะ การปรับเบาะนะคะ ตัวนี้จะให้มาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ปรับได้แปดระดับนะคะ ทั้งคนนั่งและคนขับเลยนะคะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ เป็นสามระดับนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวหน้าจอกลาง หน้าจอกลางเนี่ยจะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ จะช่วยแสดงผลให้เรารู้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หรือว่าความเร็วการประหยัดน้ำมันนะคะ สามารถเช็คได้ที่ตรงนี้เลย พอรถคันนี้นะคะเป็นแบบ สี่คูณสี่ นะคะ ก็สามารถที่จะปรับโหมดอย่างที่บิวบอกนะคะ เมื่อกี้ก็คือสามารถปรับโหมดที่ตำแหน่งตรงนี้ได้นะคะ คอนโซลกลาง แล้วก็ที่ตัวหน้าจอ สิบสอง นิ้ว แล้วก็สามารถปรับที่ตัวพวงมาลัยได้ด้วยอ่าในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ระบบแอร์เนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบแยกฝั่งให้ด้วยนะคะ เป็น Duo แล้วก็จะมีสลูปโอเค โอเคบิวพูดในรุ่น Everest นะคะ เรามีหลังคาสลูปมาให้นะคะ ขนาดใหญ่มากๆในส่วนของกระจกข้างนะคะ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์นะคะ ตัว blind spot ตัวนี้นะคะ มาให้ด้วย ในรุ่นของไทเทเนียมนะคะ ก็จะเป็นตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ มาพร้อม kick sensor มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ ที่เวลาเราหยิบของจากด้านท้ายรถนะคะ ตัวนี้จะมีไฟนะคะส่องห้องสัมภาระให้ด้วย ด้านใต้ไฟส่องสัมภาระนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มปรับตัวเบาะด้านตอนสามให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการปรับเบาะแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย อ่าด้านตอนสามนะคะ จะมีช่องไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ สอง จุดนะคะ จะมีด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดนะคะ ขนาดตัวบิวนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่นะคะ เป็นระบบช่วยป้องกันนะคะ การประตูท้ายเนี่ยลงมาทับหรือว่าลงมาหนีบนะคะ เมื่อกี้เนี่ยบิวใช้แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราก้มปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะดันขึ้นดันขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันเผื่อบางทีบ้านเราแบบมีน้องๆนะคะเอาเข้ามาเล่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเซฟให้ด้วยถ้าใครชอบในการรีวิวของบิวนะคะ ก็เข้ามากดติดตามบิวด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ช่อง Ford บิวมินิ Channel นะคะ ก็จะเป็นบิวตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ มายืนรีวิวรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็อาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。